TOURU SEN
เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผม TOURU SEN นะครับผมอยู่กันในเกม Raycity Server Rebirth อีกแล้วนะครับ ของอะไรออกเต็มไปหมดเลยวะ <laughs> ไม่ได้รับ โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับ มีเพื่อนๆขอมาหลายคนนะครับ อยากให้ผมเนี่ยมาแนะนำรถที่เล่นช่วงต้นเกมหน่อยนะครับ ก็ประมาณช่วงเลเวลสิบฝ่าๆเนาะ ก็มีคนถามเข้ามาหลายคนเลย ว่าเล่นรถอะไรดีนะครับ ช่วงเลเวลต้นๆเนี่ย เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแจ้งรายละเอียดให้ฟังนะครับผม โอเค ก่อนอื่นไปดูในคลังของผมเลยแล้วกันนะ หรือว่าไปดูที่ร้านค้าดีวะ ดูในคลังแหละ เอ้ย ไปดูร้านค้าดีกว่า ร้านค้ามันมีเวลบอกด้วยเนาะ มันแต่เมื่อกี้เห็นนะ ผมซื้อรถเกือบทุกคันเลยนะครับ <laughs> ซื้อไว้เยอะ โอเค มาดูในร้านค้ากันครับ ช่วงเลเวลหนึ่งถึงเลเวลสิบเนี่ย ผมจะเล่นรถแจกนั่นเอง ก็รถที่มันแจกตอนแรกนะครับ แล้วก็หลังจากที่ทำ quest ไปสักพักเนี่ย มันจะแจกรถคูมานะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เล่นเลยรถคูเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้จับเลยนะครับ แล้วก็ผมไปเล่น เอส สาม เลยครับ นี่เลย ไปซื้อ เอส สาม มาเล่นแล้วก็แต่งเซ็ตครบเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมเปลี่ยนไปเล่น Lego นะครับ คันนี้ครับ แล้วก็ เอส ห้า อันนี้ผมคือผมกำลังไล่เรียงลำดับให้ดูนะครับ ว่าผมเล่นอะไรตอนไหนบ้างนะครับ ซึ่ง Lego เวลสิบสี่นะครับ เอส ห้า เวลสิบหก หลังจากหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้เปลี่ยนอีกเลยนะครับ มามากิโอคันนี้ผมก็ไม่ได้เล่นนะครับอีโคก็ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นแต่ผมซื้อไว้นะครับ แล้วรถไอ้พวก Torino เนี่ยผมก็ซื้อไว้แต่ไม่ได้เล่นนะครับ ผมไปเล่นคันนี้เลยครับ คันที่ผมเล่นอยู่ปัจจุบันเนี่ยแหละก็คือฟูลี่นะครับผมคันนี้ อ่า ผมเก็บผมเวลประมาณยี่สิบสองเนี่ยผมก็เปลี่ยนมาคันนี้นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วคลิปที่ทำเซตแมวเนี่ยผมก็เล่นรถคันนี้แล้วนะครับ โอเค ถ้าถามว่าเล่นรถคันไหนดีนะครับ ผมแนะนำว่าเล่นรถที่มันมีเซตแต่งหาง่ายๆนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็อย่างที่ว่าเนาะ เอส สาม ก็หาง่ายนะครับ เอส ห้า ก็หาง่ายนะครับ Lego คันนี้ก็หาง่าย มันเป็นคือรถที่ผมเลือกเล่นเนี่ยก็คือเป็นรถที่มีเซตแต่งที่หาง่ายนะครับ ไม่ต้องใช้ cash ซื้อนะครับ สายฟรีก็เล่นได้นะครับ แล้วก็ประมาณว่ายี่สิบ ยี่สิบห้าเนี่ยเพื่อนๆเข้าไปหาเล่นรถอีกทีนึง หรือว่าสายเติมก็เติมรถโหดเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมสายแบบเติมน้อย เติมน้อยไงก็เลยแบบ เออเล่นไปเรื่อยๆนะแต่ตอนนี้ผมเล่นรถคันนี้ผมก็ชอบแล้วนะฟูลี่เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปดูในคลังกันครับ นี่เลย เนี่ยที่ผมเล่นเนี่ยก็สวยเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นทรงสปอร์ตนะครับ เป็นรถแบบบ้านๆแต่งแต่สวยเนาะ <laughs> นี่ใส่ฝาโปร่งดำนะครับ เสียค่าสีไปสามสิบกว่าบาท โอเคนี่เลย รถเนี่ยผมก็จะซื้อไว้หลายคันนะครับ ซื้อไว้แต่ไม่ได้เล่นเนาะนี่เลย เนี่ยนะครับ มีโซเน็ตหกอันนี้ก็ไม่ได้เล่น E เวอร์ สี่เนี่ยก็ไม่ได้เล่นนะครับ Eco เนี่ยไม่ได้เล่น แต่ว่าเหตุผลเหตุผลที่ผมซื้อมาหลายๆคันนะครับ เพราะว่า ผมเอา level skill นั่นเอง เนี่ยผม เอส สาม เนี่ยผมมีเซตแต่ไม่ได้ขายนะครับ มีใครอยากได้ไหมอยากได้เม้นต์มาเดี๋ยวผมส่งจดหมายไปให้ เอส ห้า ด้วยนะครับ ก็คือ เนี่ยผมเล่นกันสามคันเนี้ย เวลสิบฝ่าๆเล่น เอส สาม นะครับ แล้วก็ เอส ห้า แล้วก็ Lego Lego ก่อนแล้ว เอส ห้า นะครับ ก็คือเอส สาม คันนี้นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นคันนี้ล่าสุด อันนี้น่าจะเล่นยาวๆนะครับ ยันเวลร้อยห้าสิบเลย โอเค เรามาดู skill นะครับ เหตุผลที่ผมซื้อรถมาเยอะๆเนี่ย เพราะว่าหนึ่งมีสองข้อด้วยกัน ข้อหนึ่งคือผมจะได้แต้มนะครับ เอาไว้อัพ skill ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมอัพไปเยอะมากพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอัพเป็น ยี่สิบเอ็ด overdrive แล้ว ซึ่งทำให้รถผมแรงมากนะฮะนั่นนั่นเองนะครับผม <laughs> พูดติดๆขัดๆโอเค และเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยผมไม่มีเงินนะครับ แล้วก็ ผมก็มีวิธีหาเงินคือผมขายเวลนั่นเอง อ่า งงครับ ถ้าเพื่อนผมบอกไปเพื่อนๆงงแน่ ขายเวลทำไง ขายเวลคือการที่ผมซื้อเข็มฉีดยานะครับ แล้วก็เอามาดูดเวลรถที่ผมไม่ได้เล่นอ่ะ แล้วเข้าไปลงตลาดนั่นเอง ซึ่งมันจะไม่เสียแต้มตรงนี้เนาะ ถึงเพื่อนๆจะดูดไปเท่าไหร่ ไอ้แต้มที่ได้มาแล้วมันจะไม่เสียไปนะครับ เข็มมันจะราคาอยู่ ไม่ไม่ไม่แพงมาก เข็มเล็กอะอยู่ไหนวะ อ่า สมมุติเนี่ยเข็มเล็กนะครับ ที่ยังไม่ดูดหลอดเปล่าอ่ะ เออ หลอดเปล่ามันแปดหมื่นนะครับ แต่ว่าหลอด หลอดที่ดูดแล้วเนี่ยมันแสนสามเฮ้ยจริงๆมันแพงกว่านี้นะทำไมถูกจังวะ จริงๆมันแบบครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับเพื่อนๆ ตอนที่ผมเล่นอ่ะ ตอนที่ผมเล่นผมซื้อหลอดนี่เลยนะครับ ขนาดใหญ่ เนี่ยเก้าแสนแล้วเอาไปดูดนะครับ ไหนดูดิมันได้เท่าไหร่ ใหญ่พิเศษ M ฝาเนี่ยก็คือได้หลายหลายแสนอยู่เหมือนกัน คือเราขายเวลรถที่เราไม่ได้เล่นน่ะ สมมติเราซื้อรถ รถที่อยู่ใน เดี๋ยวผมไปให้ดูอีกทีหนึ่ง <laughs> อธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่ะ โอเคเนี่ย รถที่มันอยู่ใน shop อ่ะ สมมติเราซื้อมาในช่องหลังๆเนี่ยนะครับ ซื้อมาแล้วมันจะได้เวลติดมาด้วย เนี่ย สมมติ เอส ห้า เนี่ย เราซื้อเวลสี่สิบเก้า สองแสนสี่ เราเราได้เวลมาสี่สิบเก้าเวลนะครับ เราก็ไปเอาเข็มฉีดยาดูด แล้วก็เอาเข็มไปขาย เราจะได้ คือเหมือนเราได้ค่ารถคืนนะเพื่อนๆเข้าใจปะเราขายเวลทิ้งอะรถคันไหนที่เราไม่เล่นไม่ได้เล่นอะ เออผมก็ขายขายนะครับ ขายเวลทิ้งไปหมดเลย เพราะว่ารถพวกนั้นผมไม่ได้กะเวลให้มันร้อยห้าสิบอยู่แล้วไง ของออกกวนใจชิบหาย <laughs> โอเค ช่างมัน เนี่ยครับ เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยผมดูดเวลทิ้งหมดเลยนะครับ เพื่อแลกกับเงินเอาไปลงทุนหลายๆอย่างนะครับ ให้มันมีเงิน M ใช้นั่นเองนะครับ มี M ขายด้วย มีใช้แล้วก็จนมีขายเลยนะครับ แต่ว่ารถผมจะจะเนี่ยเวลน้อยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะดูดดูดทิ้งหมดเลย โอเค เรานอกเรื่องกันไปนอกเรื่องนอกเรื่องกันไปไกลแล้ว เอาเป็นว่า ถ้าเพื่อนๆถามนะครับว่าเล่นรถคันไหนดี ก็ ต้องบอกก่อนนะครับว่ารถที่ชอบนั่นเองนะครับ เพื่อนๆชอบคันไหนเพื่อนเล่นคันนั้นยาวเลยครับ บางคนชอบคูลนะครับ ไม่เรื่องมากดี มีเซตแต่งแจกก็ เล่นไปยาวๆเลยนะครับ เล่นได้นะ เล่นยันร้อยห้าสิบเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องซีเรียส แต่ว่า ถ้า มีตังก็เติมรถพวกเจ็ดเกียร์ไปเลยดีกว่านะครับ เพราะมันแรงกว่านั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีตังเล่นชิวๆแบบผมก็ได้ครับ ผมก็ไม่ได้เติมค่ารถนะ แต่มีค่าเซตนิดนึงนะครับ ก็ไม่แพงนะครับ แนะนำเป็นเซต Overdrive ยี่สิบสี่กับ Power สามสิบ มันจะได้อัตราเร่งแล้วก็ ความเร็วรถด้วยนะครับ ก็ เอาเป็นว่าคลิปนี้สรุปโดย คือถ้าเพื่อนๆอยากเล่นรถคันไหนก็เล่นไปครับ <laughs> ไม่ต้องไปคิดมากนะครับ ซื้อรถมาเลยแล้วก็เล่น แต่รถที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือเป็นรถที่ หาซื้อแต่งง่ายนิดนึงนะครับ แล้วก็ ถูก เออ แค่นั้นแหละ ทั้งถูกก็หาซื้อแต่งง่าย จะได้ไม่ต้องเปลืองเงินนะครับ มันเล่นได้หมดทุกคันนะครับเพื่อนๆ โอเค สำหรับวันนี้ก็คงมาแจงรายละเอียดแค่นี้แหละครับ คือมันไม่มีรายละเอียดอะไรมากหรอก รถแต่ละคันมันก็ มันมีโดดเด่นอยู่แล้วนะความเร็วอัตราเร่งควบคุมเนี่ย แต่ผมอธิบายตรงนี้ไม่ได้นะ มันเป็นรายละเอียดเจาะลึก ซึ่งถ้าผมจะทำจริงๆ ผมต้องมานั่งเก็บรถให้รถทุกคันเวลเท่ากัน แล้วก็มาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูแต่มันใช้เวลานานผมก็เลย ขอที่จะไม่ทำดีกว่าเนาะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ หากชอบนะครับ คลิปนี้หากมีประโยชน์หรือยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์เพื่อซับ <laughs> พูดอะไรกูเนี่ย ฝากกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจอีกอีกเช่นอีกเช่นกันนะครับผม แล้วก็ เพื่อนๆมีอะไรคอมเมนต์ปรึกษาได้นะครับ ถ้าผมรู้ผมจะตอบให้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้าพาไป ไปวิ่ง quest นิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง ก็อีกแหละ คนอื่นเขาก็รู้หมดแล้วนะแต่ว่าผมอัดคลิปทิ้งไว้หน่อย เผื่อแบบมีมือใหม่มา โอเคครับ บ๊ายบายครับสำหรับวันนี้ ปื๊ด
セムが見ているスバルくんのことをスバルくんがどれだけ知っているんですか。親友なんです。わからなくなった世界で助けに来てくれたこと、でも姉様を逃がすために魔獣に立ち向かっていってくれたこと、一番欲しかった言葉を一番言って欲しかった時に一番言って欲しかった人が言ってくれたこと。